สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับใน ไอ จี นะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมพิมพ์ค้นหา เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับผมเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์เลยครับ เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผมเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมคลิกเข้ามาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยครับผม เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับผมอย่าลืมมาติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับมี บัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะครับผม แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้ามาลงชื่อใช้งานกันเลยครับ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสังเกตที่บริเวณด้านซ้ายนะครับก็จะมีเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับด้านบนขวาก็จะมี ยอดบัญชีอยู่นะครับยอดเงินในบัญชีของเรา แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผมเราอาจจะต้องมาเติมเงินกันก่อนนะครับผม เพื่อนๆคลิกเข้ามาที่เติมเงินนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะโชว์หน้าแบบนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลายช่องทางนะครับให้เราเลือกเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ TruePay แอปธนาคารต่างๆนะครับหรือว่าอั่งเปา Wallet Cryptocurrency ก็มีนะครับผม หากเพื่อนๆต้องการจะเติมนะครับก็ให้เข้ามาคลิกเลือกที่ช่องที่เราต้องการนะครับผมผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับผม ก็มาใส่จำนวนเงินนะครับกดเติมเงิน ทางเว็บไซต์นะครับก็จะแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เราได้ชำระกันนะครับผม เพื่อนๆก็สแกนชำระแล้วก็เติมเงินเข้าบัญชีได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผม เรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่าครับผม ก็เข้ามาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมเพื่อนๆก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับด้านบนก็จะมีแพลตฟอร์มย่อยๆให้เรานะครับให้เรากดเลือกใช้กันได้ง่ายๆเลย ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำในแพลตฟอร์ม ไอ จี กันนะครับก็คลิกไปที่ ไอ จี นะครับผม เลื่อนค้นหานะครับเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับมาที่ด้านล่างนะครับด้านบริการก็จะมีหลายเรื่องราคาหลายระยะเวลาให้เราเลือกนะครับผมเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับผมเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะ เลื่อนมาด้านล่างนะครับจะเจอช่องลิงก์และช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโปรไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามใน ไอ จี นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม ส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนของผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ หน้าโปรไฟล์นะครับ copy link โปรไฟล์นะครับแล้วก็มาใส่ที่ช่องลิงก์เลยครับ แล้วก็เติมปริมาณเข้าไปนะครับผมผมจะเติมสักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆก็ครบแล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะแสดงระยะเวลาในการทำงานนะครับแล้วก็ค่าบริการขึ้นมานะครับถูกมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ ทางเว็บไซต์นะครับก็จะแสดงข้อความมานะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับผมหากเพื่อนๆต้องการเช็คสถานะออเดอร์นะครับเพื่อนๆสามารถมาคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับง่ายๆเว็บไซต์ก็จะโชว์ ออเดอร์ขึ้นมานะครับผมเลขออเดอร์นะครับแล้วก็สถานะนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่ หรือหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะเช็คประวัติการสั่งซื้อนะครับออเดอร์ที่ผ่านมาทั้งหมดของเพื่อนนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยครับเว็บไซต์ก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อของเพื่อนๆที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการเติมเงิน ในการกดสั่งออเดอร์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้นะครับผมที่หน้าแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆกดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็มาคลิกที่ติดต่อแอดมินนะครับทางด้านบนนะครับ ก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับผม มีสองทางให้เลือกเพื่อนๆก็ ส่งข้อเรื่อง เพื่อนๆก็ส่งปัญหาเข้าไปได้เลยนะครับผม หรือจะมาคลิกที่บริเวณด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมี ช่องให้ติดต่อแอดมินเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจนะครับบริการทางของทางเว็บไซต์นะครับผมเพื่อนๆสามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนๆนะครับใช้งานได้นะครับผมโดยมาที่แนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับผมเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆของเพื่อนใช้งานได้เลยครับผม มีอัตราค่าแนะนำให้ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์เสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่าครับตอนนี้นะครับมียอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่สามสิบห้าคนนะครับ follower สามสิบห้านั่นเองนะครับผม ก็ เรามาลองหน้ารีหน้ากันดูนะครับว่า ยอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ๋อยอดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับผมทางเว็บไซต์ทำงานไวมากเลยนะครับผมแหมถ้าเกินมานะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับทางเว็บไซต์เขาแถมให้นะครับผม แล้วก็จะจากกันไปนะครับเพื่อนๆก็ฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช ไว้ด้วยนะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆอยากกดใช้ง่ายๆเลยนะครับก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ